บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอคุณนะผู้ใดรอสบายดีทุกท่าน FC
ว่าไม่สมัครไม่เสื้อมา
ฮะ
ทีมงานเลยสมัคร
เออ
เอาไปตีเดียวไปไม่เสื้อ
ไม่เปิดไปคลินิกไปคลินิกเลย ไปหาหมอแล้วเมื่อกี้เลย มานะไม่รู้เหมือนกัน อัด เออ อัดไปหาหมอเลยเนี่ย เออ มาป่ะ ไอ้แน่มายัง เออมาพอดีพอดีเลยนะ เรื่องงานยามดี
เรื่องงามยามดี
มาเด็กๆเก็บข้าวของกันก่อนเรา
ฮะ
แม่ยกขึ้นแม่ไอ้ยกวางข้างบน
ไม่ไอ้ไม่ไอ้
มาผูกข้อต่อแขนนะครับผม มอบร่างเป็นทางการ
พอถ้าเรียกแม่แล้วหันหลายคน
เออแม่ ไม่ใช่แม่นะเมีย เออเหรอ โอเค
คุณไม่รักใครขนาดนั้นคุณไม่เรียกแม่หรอก
เดี๋ยวแต่เร็ว เอาเลยไปแล้ว
แหมเดี๋ยวเจ้าก็เรียกบักไอ้ มันต้องมีฉายาลูกพี่
เขาใหญ่
เออ
เอาอะไรเนี่ย
ไปกลับรถหรือเปล่า หาที่จอดหรือเปล่า
มาส่งมิ
โอ้ส่งสมีบ่ บายมีเลยมีนี่
มีอีกลงแล้ว
ส่งกลับบ้านยังมีอ่ะ
เออแม่ก็มีอยู่นะ
เออ โอ้โหเก้า ขาอย่างดูรา
ลูกวิ่งไปวัดปลีกี่
โอ้ เท่าแก่เลย
ตอนนี้รวมญาติแล้วรวมญาติแล้วมาแล้ว มีแต่ญาติผู้ใหญ่
สบายแล้วก็กูยูทูบเบอร์เลยอะไรเนี่ยยูทูบเบอร์กูก็ไม่เคย
มา
ถ่ายรูปเรียงเลย
เนี่ยเอา
โยกก็เอาแล้วไหนก็ดูว่า ยัง เอาไม่ให้จอดีนะจัน ให้จอดีกี่เลยนะ
เราเข้ามานั่งเลย มาคบกันแล้ว
อ๋อเริ่มมาเริ่มงานแล้ว เดี๋ยวจะไปข้าวกินน้ำกัน
อ๋ออะไรจะให้เนาะ
วันนี้นะ วันนี้
อะไรมีก็ได้ใช่คุณนะ
เรานั่งร่วมกันวะ มา
แม่นะเจาะทำกูก่อนจอนะตัวละเอียดนะ พวกมันเป็นพระพระเชื่อที่เจาะละโจละแย่งละจะมาเลยละ
ขั้นเลยอ่ะ
ตรงไหนเลยอ่ะ มาเด้อ
ข้าไว้นะ
ซาซาซามามามาซาซา
ซาลูกๆมาเร็
ซาเร็ว
ลูกคนสวย
แน่แน่แน่
เรา
รอยแน่ก่อน
มาตั้งกล้องอยู่เลยไหน
อะไรตามเรียกมันเลย
ก่อนวางไว้ก็ได้ก่อนลูกวางก่อนก็ได้
ตอนนี้ทีมงานเรา
อ่ะก็มาก็มาค่ะ
เมื่อกี้อันนี้
รอยแน่กัน รอยคุณก่อน
อ๋อเนี่ย อะไรเนี่ยเป๊ะแล้วต้องนึงนะ
ถ้าว่าก่อนไม่กี่
ยายได้เป๊ะนะ
ได้ ไม่ใช่ไง ไอ้ยัง
ยัง
ยังอยู่ผมเชื่อผมเลยทุกวันนี้
เอามาช่วยกันใหญ่อยู่
เชื่อผมเป็นพี่ใหญ่
เฮ้ยเร็วๆเขารอนะเขาด้วยนะ รอเพลงรอเพลงรอเพลงตามยำช่อง
กลับมาจากไปซื้อยา
เพาะขึ้น
อ่ะขยับมาไอ้
มามามา
เข้ามา
นี่เลยนี่เลย
มีภาษากินภาษาครับผม
เดี๋ยวเจ้ากัน
คำพูดมานี่คำพูด
เงินทองไหลมาเทมา
มามามา
คำพูดคำพูด
เริ่ม
เด็กเข้ามามาเด็ก
ข้ามเอายังเอาจบไปเนี่ย
มาเด็ก
นี่ใส่เลยนะ
พูด
มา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 เลย
ที่เลย
มาบอกแข่งอยู่เลยละมึงไม่เลยในจ้องน่ะเอามึงตุ่มล่องเลยมึงว่าเลย
เออกี่เรามา
หายกว่านี้หายกว่านี้หายกว่านี้ดีกว่าเขาดีกว่าเขามันเจ้าจงมา ควันอยู่ตรงหน้าก็มาคนอยู่ใต้ก็มาเด้อมาตุ้มลูกในบ้านตุ้มลานในห้องความเจ็บยาให้ได้ความไข้ยาให้มีความเจ็บอยู่ปลายใหม่ความไข้อยู่ปลายคอให้
อะไรตั้ง
สุขังสุขังสุขังบ้านออนมีมึงรอมอเด้อสุขลา
มีแต่มวลนี่ได้
รวย
ทำให้ด้วยมีเราเอามีแต่ความสุข
การงานเจริญไปภาคหน้าและให้มีแฟนคลับเยอะๆเร็วๆเลยครับถึงแสนนะ
สาธุ เขา ถึงแสนถึงล้านใครถึงแสนให้ถึงล้าน ใครมีแสนให้มีล้าน อันนี้คือโกกอะไรครับโกกอะไรครับผม ยูทูบดังฟังอยู่ฝั่งลาว
อันนี้บ่
เออ
อันนี้ฟังดังฝั่งลาวบ่
เอกกี้ซียูกัปตันดัมซิ่งในโพธิคนบ้าเห็ด แล้วก็เอิร์ธ ครับ เออลือ
ทำอะไรก็ให้ง่ายๆเหมือนกับกล้วย
เออ
ปอกกล้วยเข้าปาก
โอเคเป็น เรื่องงานยำดีครับผูกแขนครับผม ขอให้มีความสุขความเจริญครับผม
ส่องบักลาให้กันให้ปัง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 เลย
อืม
แม่บอกกูเป็นนะลูก
เออเราบอกยัง
คนเดียวเลยจัง
บอกยังเอาเงินเพิ่มมาสักมืออีก
เอานี่ละขอให้เจริญก้าวหน้าเฮ็ดหยังก็ให้ดิ่งในทอง
สาธุ
ให้นั่งเสียมาเลยตามเสียมาเลยให้มาเสียมา
อันนี้ก็เสียรถแมคโครรถแมคโคร
เจอละ
นะ
ให้น้องปอต่อลูก
ไป
หมดเลยลูกหมด
เอามานี่โอ้ผมเลย
สุดท้ายไป
<laughs>
ทองให้ไหลมาเทมา เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไรก็ตาม ไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนแพงเด้อหล่าเด้อ เงินทองกะให้ FC เบิ่งเทื่อใดก็ให้แต่ให้เงินให้คำอีหล่าเด้อหล่าเด้อ
สาธุ อ้าว พูดหน่อยเลย
มา มา
พูดหน่อย
มา น้องปอนดูนี่ น้องปอน
เออ ปอน โอ้ มา ใหญ่นะปอนนี่ เอาเพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มอีก
พ่อบอกว่ากลัวใหญ่ไม่สมคน
แล้วเราก็แปะคนใหญ่ไว้ก่อน เผื่อ
โอ้
ใจยิ่งมาเลย
ค่อยฮักค่อยแพงหลายล้านคนเดียวนี่
เอาเป่าแล้ว เอา
ใส่นี่ ใส่นี่ก่อน
เอาเงินมา เงินมา เงินมา
เอาเฮ้ย เงินมาเทมา เอาเงินไหลนองทองไหลมานี่ ฮ้ายกวาดหนี หีกวาดเข้าเด้อนี่
โอ้ หี ดี ดี
แม่บอกว่าดี
เอามา มา มา เอา เอา กลับมา กลับมา
แก้ข่าว แก้ข่าว ดีค่ะ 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 ดีกว่าเข้าค่ะ ดีกว่าเข้า ดีกว่าเข้าค่ะ
ไม่ เอาตรงนี้ เอาตรงนี้เลย เอาตรงนี้เลย
มันเป็นมุกหรือเปล่า
สาธุ ขอให้ได้ตัวนี้เถอะเอ้ย
เอาตัวแรก เอาตัวแรก ตัวหลังเอา
<laughs>
ผมเตะแขนอยู่
เอา
เด้อ เด้อ น้ำมันด้วยเด้อ สมองเด้อ
ครับผม
ด้วยสกิน
สาธุครับ
เบิ้น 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 ได้หมด
บ่ ดี ดี อะไร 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 ดี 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 นะ
โอ้ กักตกอีกเด้อเลย
สุขภาพแข็งแรงนะ อย่าใช้
ให้กว่านี้ หีกว่าเข้า
สาธุครับ
ทองไหลมาเทมานะคะ
สาธุ สาธุ
หีกวาดออก กวาดเข้า
เฮ้ย
กวาดเข้า
ก็เข้าตรงนี้ ก็เข้าตรงนี้เนี่ย โตเป็นเรือพงโลกเนี่ย
ว่าหาบุญจี้จะซื้อแล้วบ่ อลีกะลัก
ไปทีมมูจะ ทีมมูยังยิงกันเต็งทุกวันครับผม ไอ้อะไร สาธุครับผม
จ้า เฮ้ย นายโกยอให้ลูก
เอาไปให้
เอา จะไปให้คุณน้านะครับน้า
เพราะว่าแม่มีซองโตกับโตกับน้องกับโตกับแม่
เจาะ เจาะ เจาะ
ไม่มีเรื่องอะไรก็ไม่คุยกัน มีเรื่องแล้วก็คุยกัน
เอาหลายมันเท่าไหร่ เอาเป็นคนธรรมดา
เออ ไม่คนเยอะแยะ
จับเจือ สาธุ
สาธุครับ
บอกไปออนเก่งด้วยเจ้าแม่ง ออนอุปสรรคพลาดทุกอย่างเลย ออนรักออนนี่
สาธุ
ใส่ไปเบิ่ง
สาธุ
ไปละ กระมูลสมีไปแล้ว มีตัวปอน
อะไร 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 ถูกต้องเลย ถูกต้องเลย ชอบเลย ชอบเลย สาธุ จะรับ รับเลย รับเลย รับเลย
ดีที่เจ้าหนึ่งใหม่
ถึงขั้นชอบเลยเนาะ
เออ ใส่ ใส่ เอ้ยลูก
โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ